สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของคนที่เกิดวันเสาร์เนาะเป็นคลิปความรักนะครับแยกต่างหากเนาะของที่ประจำเดือนมีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปนะครับส่วนอันไหนที่รู้สึกว่า ใช้ในการปรับแก้ได้ตั้งแต่ต้นเดือนก็สามารถใช้ได้เลยเนาะเพราะเนื่องจากว่าวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์แล้วก็ทันพอดีนะครับถ้าอัปโหลดเสร็จนะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับก็คือวันเสาร์นะครับ ในส่วนของคลิปที่เป็นภาพรวมทั่วไปนะครับการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพเนี่ยโดทำให้แค่แยกและของเดือนมีนานะครับแล้วก็ดวงรายสัปดาห์นะครับโดก็ทำไว้ให้แล้วเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสามารถติดตามได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องของโดนะครับ D.O.Activity เนาะสามารถกดเข้าไปได้นะครับแล้วก็ฝาก Facebook Live นะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวโดทิ้งไว้ให้แล้วนะครับใต้ คำบรรยายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวก็เรามาดูกันเลยนะครับเอ่อต้องขออนุญาตว่าสับไพ่ไว้แล้วเนาะเมื่อกี้นะครับก็ถึงได้กดอัพอัดไว้นะครับ โอเคเรามาเริ่มที่ของคนเกิดวันเสาร์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสถานการณ์ในช่วงนี้บอกเลยว่าความอึดอัดของทั้งสองฝ่ายเนาะ มันอาจจะด้วยความที่ว่าหนึ่งคุณอาจจะ ตัวตนของคุณก่อนนะ มันเหมือนกับว่า เดือนนี้ครับมันมันมีความอึดอัด ภายในจิตใจค่อนข้างเยอะ อืม คนที่เกิดวันเสาร์นี่เหมือนกับว่าด้วยความที่อาจจะมีภาระอะไรหลายๆอย่างซึ่งอาจจะเป็นมีการป่วยด้วยนะมีการป่วยด้วยนะสำหรับคนที่บางบางคนบางกรณีเนาะ เอ่อ แล้วเหมือน คู่กรณีที่เป็นของวันเสาร์นะครับ ก็ถ้าคบกันมานานสามเดือนหกเดือนขึ้นไปเนาะมีคู่กรณีก็ถือว่ามาดูเฟสนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวโดค่อยไปดูคนโสดให้ โดมองว่าน่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่คน ตัววันเสาร์เอง น่าจะป่วยหรือคุณแม่ของตัวคุณวันเสาร์หรือคนที่ต้องไปรับผิดชอบอะไรเงี้ยครับ อาจจะมีการป่วยด้วยนะครับในเดือนนี้เนาะ แต่พอทีเนี้ยพอมาดูไว เพราะอะไรอย่างแรกก่อน มันอาจจะมีด้วยหนึ่ง งานวิ่งเข้าชนมากเลย อืม คนวันเสาร์ผมงานหนักเนาะแล้วเหมือนไม่ได้จับงานเดียวอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่าการไปโฟกัสกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากแต่ถามว่ามีการส่องกันไหมมี โดเห็นว่ามีการส่องกันนะครับ เอ่อส่องก็จริงนะแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ คุณน่าจะไม่ได้พูดกันทั้งหมด เดี๋ยวทำไมอย่าโดบอกนะ เพราะเนื่องจากว่ามันมีไพ่ The Hierophant ขึ้นมา แต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลัก ถามว่าทำไมคุณส่อง แต่คุณไม่ยอมพูดอะไร เพราะอะไรเดี๋ยวคอยดู ฟัง คนที่คุณดิวอยู่ไหน เป็นไงบ้าง เก็บตัว เก็บทรงนะครับ บางคนคบกับคนที่อายุมากกว่า เป็นชาว ชาวกันก็ได้นะ อืม เดือนหน้าโดอาจจะมีแนวโน้มในการทำสิบสองราศีนะครับ อืม ต้องบอกก่อนเนาะ อืม หรือมันมีแนวโน้มว่าเหมือนต่างฝ่ายต่างส่องกันไป เพราะว่าพอเห็นอีกฝั่งหนึ่งเริ่ม เริ่มไม่ take action อะไร อาจจะคนวันเสาร์อาจจะไม่ take action อะไร เริ่มมีการส่องกันเกิดขึ้นครับ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือภูมิฐาน หรือมีลักษณะ หรือมีองค์ความรู้อะไรมากกว่า อาจจะเริ่มมีการส่องคนวันเสาร์ละ อาจจะมีกรณีก่อนหน้านี้ เพราะว่าไป ขยายออกมาเนาะ ในช่วงแรกอะสถานะทั้งคู่อะ ผลลัพธ์ออกมาคือ The Tower คือน่าจะมีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรในความสัมพันธ์คู่เมื่อไม่นานมานี้ อาจจะเกิดได้ตั้งแต่ต้นเดือน หรืออาจจะเกิดมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ แล้วพูดตรงๆว่า ฝั่งแฟนคนวันเสาร์อะค่อนข้าง อ่ะต่อนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาเนาะเอ่ออย่างแรกเนาะมันอาจจะมีเรื่องเก่าๆที่พังได้เกิดจากอะไรหนึ่งมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะครับน่าจะคิดถึงคนเก่าๆ มีการส่องคนเก่าๆเกิดขึ้น คือจับอีกคนนึงไว้แน่นเลยนะแต่มันเหมือนกับว่าโดเห็นเลยว่ามันน่าจะมีคนเก่าๆหรือความรู้สึกเก่าๆที่มันแทรกเข้ามา หรือในอีกกรณีหนึ่ง ด้วยความที่ว่า น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ตัวตัวเลือกเยอะมากอะ แล้วส่องกันหนักมากเลย แล้วของแบบนี้ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังไงครับ อืม เพราะฉะนั้นผลที่เกิดขึ้น ความเป็นไปในช่วงนี้มันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่า เริ่มมีการ take action แบบว่า ต่างฝ่ายต่างไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่เลยอะงานเนี้ยบอกเลยอืมแล้วมันจะมีในเรื่องของการควบคุมกันด้วยนะครับก็อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ด้วยสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เกิด ในวันเสาร์เนาะ ในช่วงเดือนมีนา คิดว่าน่าจะประมาณ ต้นสัปดาห์เอ้ยต้นต้นช่วงต้นเดือน ต้นเดือนน่ะน่าจะมีการพูดคุยหรืออะไรบางอย่างกันบ้างแล้ว แต่มันเป็นเหมือนสงครามเย็น <laughs> เข้าใจใช่ไหมครับเป็นลักษณะเหมือนสงครามเย็นที่แบบว่าอืม หลักฐานยังไม่แน่นไงอืม อันไหนไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปนะมันแค่บางคน แต่ในบางคนอ่ะมันเป็นในเรื่องของความที่ไม่ยอมกันแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะมีค่อนข้างคือด้วยความอาจจะบางคนด้วยความที่ว่า ตัวคนวันเสาร์ หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้อะฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะน่าจะมีคนที่อายุมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ หน้าเด็กกว่าหรือมีความดื้อดื้อในอารมณ์ดื้อในนิสัยส่วนตัวอะไรบางอย่างที่บางทีมันปรับเข้าหากันได้ค่อนข้างยาก ต้องบอกแบบนี้เลยนะ มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่ว่าอืมถ้าคุณดื้อ เราต้องคุมนะอืม คุมตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะช่วงต้นเดือนนะที่โดเห็น ทีนี้พอมากลางเดือนครับ พอกลางเดือนน่ะ พอเริ่มมีการควบคุมกันเกิดขึ้นน่ะผลที่ตามมาคือ แล้วถามว่าฝั่งต่างฝั่งยอมไหมไม่ยอม มันมีความไม่ยอมกันเกิดขึ้นแต่ถามว่า มันก็มีการพูดคุยกันเข้ามาเรื่อยๆแหละแล้วมันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ยังแทรกเข้ามาได้อยู่นะครับ ทีเนี้ย ฝั่งคุณเก็บข้อมูลหนักเลย อืม เก็บข้อมูลกันหนักมากอะหนักจนแบบอืมหืม จะเรียกว่ารักกันไหมก็รักกันนะแต่รักกันแบบ เขาเรียกว่าอะไร กะสลองสองปีป่ะ <laughs> รักกันแบบอืม ถ้า ต้นเดือนต้นเดือนก็คุมไปดอกหนึ่งนะกลางเดือนอาจจะพูดกันบ้างแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนสงครามเย็นทีเนี้ยพอตอน พอเข้าปลายเดือนเท่านั้นแหละครับ อืมเอาแล้วครับอืมน่าจะน่าจะได้ข้อมูลอะไรที่ ชัดเจนเป็นรูปธรรมมากๆแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ตัดจบกันซะทีเดียวนะไม่ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะใจเย็นมากๆครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ในเมื่อมาทรงเนี้ย ขอนิ่งไว้ก่อน บางคนมันมีในเรื่องของพันธะอะไรบางอย่างที่หน้าที่ความรับผิดชอบที่มันต้องอยู่ด้วยกันเนาะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวใจเย็นก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่ว่าร่วมหัวร่วมหัวจมท้ายกันไปจนตลอดรอดฝั่งอืม มันก็เลยกลับมาสดใสคือ ต้น คือต่างฝ่ายต่าง โดจะเรียกว่าไงอะต่างฝ่ายต่างแบบอืมปะทะกัน สงครามเย็น บางทีก็ปาระเบิดเลย <laughs> กลางเดือนแต่กลางเดือนปาระเบิดเสร็จปั๊บก็กลับมาสงครามเย็นอีกมันก็จะกลายเป็นลักษณะเหมือน curve แบบเนี้ย <laughs> ซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบอืม คือโดเห็นในเรื่องของการปรับความเข้าใจกันนะครับเอาจริงๆมันมีในเรื่องของการปรับความเข้าใจกันคือต้นเดือนอ่ะอาจจะจุกจิกบ้างแต่พอเข้าสู่กลางเดือนและปลายเดือนไปแล้วเนี่ยมันน่าจะเริ่มคุยกันได้แล้ว <coughs> ทีนี้พอขยายออกมา ตัวตนของ แฟนของคนวันเสาร์นะ เป็นยังไงบ้าง หยิบออกมาสามใบ ผลที่ได้คืออย่างนี้ครับ The High Priestess เอ่อ อย่างแรกอ่ะ เขาค่อนข้างสับสนเนาะ เพราะด้วยความที่ว่าต้นเดือนน่ะ คนวันเสาร์อาจจะ ถ้า ถ้า น้ำหนักโดให้ฝั่งคุณก่อนนะ ฝั่งคุณน่ะน่าจะทำอะไรที่บางทีอ่ะ อาจจะไม่แบบ ไม่เข้าใจเขาเท่าไหร่เนาะ อืม โดก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาแอบน้อยใจอ่ะ แล้วเขาก็กังวลในความสัมพันธ์มากนะครับ เอาจริงๆ จริงๆคนในนี้อาจจะเป็นคนวันจันทร์ก็ได้ คนที่เกิดช่วง เอ่อ เป็นราศีมีน หรือคนที่เป็น ชาวธาตุน้ำเนาะ มีนกรมีนกรกฎพิจิก หรือคนที่เป็นชาวมีนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างกังวล แล้วบางทีเซนส์เขาแรงมากด้วย ในขณะที่เขาอ่ะเขาโกรธนะ เขาเก็บทรงนะครับ แต่ว่าเขาอ่ะจับสังเกตคุณไม่ห่างเลย แล้วอาจจะเป็นฝั่งหนึ่งที่พอถ้าเขาถ้าเขารู้แล้วเขาโพ่งได้เหมือนกันนะครับ อืม มันก็กลายเป็นลักษณะว่าเดือนนี้เขาอาจจะอารมณ์สองขั้วได้ทั้งเดือน นะครับ แต่ถามว่าเขาจะขอใจเย็นก่อน อืม พอผลสรุปออกมาเนาะ ใบต่อมา อย่างที่โดบอกครับ บางคู่มันมีในเรื่องของ หน้าที่ความรับผิดชอบครับ Ace of Pentacles คือมันมีในเรื่องของอาจบางทีอาจจะมีการเปย์หรือให้ของบางคนมันอยู่ในช่วงของวันสำคัญเนาะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน โดก็ต้องบอกเลยว่ามันเหมือนกับว่า คือ มันอาจจะมีการ ให้ของในช่วงวันสำคัญแหละ แต่ ในอีกกรณีหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาอ่ะเขายังเชื่อว่าควบคุมได้อยู่ เพราะมันมีในเรื่องของการควบคุมเกิดขึ้นเนาะอย่างที่โดบอก ซึ่งมันควบคุมมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าฉันต้องกลับมาหนักแน่นกับคู่ของเรา ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรตามมานะครับ Ace of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะครับ คนนี้เหมือนกับว่า เขาไม่อยากปะทะกับคุณอ่ะ อืม โดเห็นว่าถ้าแฟนคุณเกิดในช่วงเวลาที่โดบอกนะ เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยอยากปะทะกับคุณ ในช่วงนี้นะ มันเหมือนมันทำให้เขา หนึ่งสภาพจิตใจเขาด้วยที่บางทีเขาไม่พร้อม ถ้าเกิดว่ามันมีปะทะอะไรที่มันรุนแรง เพราะอย่างที่โดบอกว่ามันมันมันน่าจะเกิดมาก่อนหน้านี้ และสภาพจิตใจเขาน่าจะไม่พร้อมจริงๆ ในเรื่องของการว่าแบบถ้าจะมาโพ่งเลยแล้วแบบตัดจบเลยว่าเอ้ยเลิกกันเถอะหรือยุติความสัมพันธ์ลงอะไรเงี้ย เขามีความรู้สึกว่าลึกๆเขาไม่พร้อม อืม เขาก็เลยเป็นลักษณะว่าขอเก็บทรงว่าขออยู่ห่างๆคุณก่อน นะครับ ทีนี้ อ่านประกบกันนะ ผลออกมาคือยังไง อย่างที่โดบอกเนาะต่อจากต่อยอดจากใบนี้นะ มันเหมือนกับว่าเขาอะค่อนข้างเก็บทรง แล้วมันเหมือนกับว่ามันมีการประคับประคองในความสัมพันธ์เกิดขึ้นว่าโอเค ถ้าแฟนมันจะมาทรงเนี่ย อาจจะเป็นชาววันเสาร์เองก็ได้นะ ที่แบบว่าทำให้เหมือนเขาระแวงอะเขาระแวงแล้วแบบว่า เอ้ย มันจะไปต่อกันได้ไหม แต่เขาก็แบบเขาก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนนะ เขาก็ร่วมหัวจมท้ายอย่างที่โดบอกเลยครับ ซึ่งถามว่าผลลัพธ์ที่ตามมาคือเขาขอแบ่งใจไว้ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งคือเขาเผื่อใจ อาจจะเผื่อใจไว้แบบ กรณีว่าถ้ามันต้องปะทะกันจริงๆขึ้นมา หรือบางทีเขาอาจจะขอไปเอาตัวหรือเอา ความคิดหรือบางทีอะไรอย่างเงี้ย เอาไปไว้กับทางอื่น อืม ซึ่งถามว่าเขาไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนนะ และเซนส์เขาแรงมากด้วย ถ้าคุณมีพิรุธหรือทำอะไรที่ผิดสังเกตอะเขาจะทำเขาจะรู้เลยทันที แต่ในขณะเดียวกันน่ะเขาอะลึกๆเขาหนักแน่นกับคุณมาก แต่เขาจะไม่ take action อะไรกับคุณมาก อย่างที่โดบอกเนาะ เป็นลักษณะของการที่ว่าภาพรวมของเดือนนี้มันก็เลยเป็นลักษณะว่าคู่ของคุณอ่ะจะเป็นเหมือนสงครามเย็นตลอดเวลา โดยที่ต่างฝ่ายต่างไว้เชิงซึ่งกันและกัน แต่ ก็จะปักหลักนะครับ ไม่มีการไปไหนแน่นอน อืม เว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่า มันมีในเรื่องของการปะทะแบบ แรงมากๆอย่างเงี้ยเขาก็ลึกๆเขาไหว ไหวในที่นี้คืออ่อนไหวอะเนาะมันมีความอ่อนไหวแล้วมันมีในเรื่องของความเปราะบาง เขากลัว เขาก็เลยว่าอาจจะขอเฟดตัวออกมาห่างๆแต่เขาก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปทีเดียว เอาใจไว้กับคุณได้ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งอะเขาเฟดออกมาก่อนแล้วไว้อารมณ์ดีแล้วค่อยกลับมาคุย นะครับ ทีนี้คนโสด คนโสด ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้ทำเยอะเนาะอืม มันเหมือนกับว่าด้วยความที่ว่าเอ่อภาระปัญหาจุกจิกอะ งานฉันก็เยอะอยู่แล้วเรื่องส่วนตัวฉันก็มีและแถมบางทีอะ คนที่เข้ามาบางทีก็เลยมีความรู้สึกว่ายังไม่ใช่คนที่ฉันตามหา บางคนมีในเรื่องของการเอ่อ จบความสัมพันธ์มาหมาดๆด้วยนะ อาจจะเพิ่งจบกับชาววันอังคารมาก็ได้ครับอืม ชาวกันก็มี ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มี บางคนเอาธาตุน้ำก็มีวะเออมีทุกธาตุเลย <laughs> แต่ที่เห็นเด่นๆนะมีชาววันอังคารนะหนึ่ง ชาววันจันทร์ด้วย ซึ่ง บางคนนะครับอาจจะเจอคนที่คือเหมือนกับว่าเจอคนที่แบบถูกใจถูกสเปคใน ทางโลกออนไลน์ อืมก็ต้องสแกนกันดีๆเนาะอย่างที่เราบอก แต่ดูมีความรู้สึกว่าคุณจะไม่ take action อะไรมากนะครับคนวันเสาร์เหมือนกับว่าคุณน่ะขอดูก่อนดูไปเรื่อยๆเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าหนึ่งการงานคุณ หมายถึงคนที่คุณ จะดิวจะจะจะจีบหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า ยังไม่ใช่ยังไม่ ดูรวมๆแล้วเก็บ รวบรวมแล้วส่องแล้วทุกอย่างแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ใช่คุณก็พร้อมจะตัดเหมือนกัน จริงๆมีคนเข้ามาเยอะนะครับ แต่ สิ่งที่โดอยากให้ระวังคือหนึ่ง คนที่หนึ่ง นำในเรื่องของการผิดศีลธรรมเข้ามามันมี โดอ่านตามไพ่นะ ไม่ใช่คนดีอะไรแต่อ่านตามไพ่เพราะมันมีจริงๆหนึ่งเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันแล้วบางทีมันเหมือนเขา นำเรื่องอะไรบางอย่างหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของการคาดหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง จากตัวคุณด้วยก็ได้ บางคนมีสายเปย์เข้ามา แต่เปย์ในที่นี้คืออาจแบบจะให้ของเล็กๆน้อยๆแบบ มั่นใจมากเลยแต่มันก็ต้องดูในเรื่องของความสม่ำเสมอด้วยถูกไหมถูกต้องไหมครับ แล้วบางคนน่ะมันเหมือนกับว่าเขาก็รึงรังกับคนเก่าๆด้วยอ่ะ อืม ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเป็นกรณีไหน ซึ่งคนที่ทำให้คุณกังวลน่ะ คุณก็ อ่ะคุยได้ ไม่ว่ากัน แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าคุยแล้วมีความ โดยใช้คำว่า negative ได้เนาะถ้ามีความรู้สึกว่าให้ความรู้สึกเหมือนเชิง negative มากๆอ่ะคุณก็ไม่เอาคุณก็เหมือนกับว่าโอเค งั้นไว้ก่อนก็ได้ไม่รีบอืม งั้นฉันโอเคฉันไม่รีบ ฉันขอไปแบบเนิบๆเรื่อยๆสบายๆ simple แค่นั้น ทีนี้ ไพ่คำแนะนำอยากบอกอะไรนะครับ Phantasma Tarot นะครับเอ่อกองนี้ก็อยู่กับโดมาค่อนข้างนานเนาะอืม อืม อืม The Hangman หัว The Hangman นะครับ อ่ะคนมีคู่ก่อน คนมีคู่นะครับ อย่างแรกคืออยากให้คุณใจเย็นอืม ไม่อยากให้ทำตามไพ่ คือบางทีมันอาจจะมีสร้างความกดดันและความเครียดในบางอย่างอยากให้คุณปล่อยวางนะแต่ขอให้คุณใจเย็นและอย่าลดการ์ดในเรื่องของการสังเกตคุณอาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างในช่วง อย่างที่โดบอกเนาะ บางคนรู้ตั้งแต่ต้นเดือน และบางคนมีแนวโน้มที่จะรู้ในช่วงปลายเดือนอืม มันก็จะมีอยู่สองช่วงอะครับที่โดมีความรู้สึกว่าต้องระวัง กลางเดือนอะโดคิดว่าอาจจะทรงๆละ มันอาจมีการมอบของอะไรแบบอุ๊ยมาแบบอุ๊ยเช้าถึงเย็นถึงมันมีอะไรซ่อนมาในนี้หรือเปล่า อืม ประมาณนั้นเลยครับ คนโสดคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆเนาะที่บางทีคุณก็ไม่ยอมปล่อย คือคุณก็เปิดใจนะ แต่ ถ้าโดแนะนำมันเหมือนกับว่าอยากให้คุณปล่อยพลังงานเก่าๆไปด้วยหรือในขณะเดียวกันคุณรอคนเก่าก็ได้ แต่คนใหม่ๆคุณก็ไม่ได้ลดในเรื่องของความพยายามที่จะหาหรือถ้าถ้ามีความรู้สึกว่าเหนื่อยที่จะหาอาจจะชะลอไปก่อน เพราะคนที่เข้ามาบางทีอย่างที่โดบอกว่ามันมีแม้กระทั่ง เอ่อคนที่ ผิดสังเกตมาหนึ่ง สายเปย์เนี่ยสายเปย์เนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันเปย์เปย์แล้วทีเนี้ยเอาอะไรมาเพิ่มด้วยหรือเปล่าอันเนี้ย เช่นมีคนที่เขามีปัญหาด้วยไหมครอบครัวเขาเป็นยังไงทัศนคติอะไรมันเหมือนกับว่าให้ศึกษาคนดูดีๆก่อน ที่กำลังจะบอกนะอืม ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากร่วมหัวจมท้ายกับเราไปตลอดรอดฝั่งอะครับหรือไม่ได้มีแพลนในเรื่องของการที่จะยกระดับความสัมพันธ์กับเราทุกคน คือคุณอาจจะมีตัวเลือกไงในในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการจับสังเกตหรือการอะไรอย่างเงี้ยการดูพฤติกรรมดูความสม่ำเสมอมันก็จะช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งบางทีอาจจะต้อง ไพ่ The Hangman มันเหมือนกับว่าคุณก็หัวเดียวกับทีมรีบนะในการจับสังเกตคน ถ้าอย่างถ้าโดจะแนะนำโดอาจจะต้อง แนะนำว่า มีคนเข้ามาช่วยสแกนบางทีอาจจะมีเพื่อนที่เราไว้ใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม อาจจะช่วยดูหน่อยก็ได้นะครับ <coughs> ทีนี้ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรโดสับไปแล้ว แต่ไพ่คำแนะนำสับสดๆเมื่อกี้ The Big Picture ครับใบแรกเลยเหมือนกับที่โดบอกครับอย่างที่โดบอกว่า คุณอยากได้คู่ชีวิตแบบไหนเนาะ คนมีคู่ก่อนคนมีคู่ก่อนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อ คุณอาจจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปก็จริงแต่มันมีในเรื่องของการปะทะกันบ้างแต่ถ้าคุณยังมองในเรื่องของความเป็นครอบเป็นครัวกันอยู่ ถ้ามันไม่ได้ผิดอะไรซ้ำๆมันสามารถพอที่จะประนีประนอมหรือคอมโพม i ส์อะไรกันได้เนี่ย คุณก็ควรจะพูดคุยกันดีๆนะครับ คนโสดโดก็มีความรู้สึกว่าเอ่อ อยากให้คุณมีศรัทธานะ อืม ว่า มันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะในสิ่งที่คุณตามหา คุณอาจจะหาแบบจากช้อยคุณนั่นแหละ เยอะแยะมากมายจิปาถะเยอะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่จะมีสักคนหนึ่งอ่ะ ที่มันทำให้มัน โลกคุณกลับมาสวยงามอีกครั้งเนาะเพราะโดเห็นเลยว่าบางคนอ่ะมันมีในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่คุณก็ไม่พร้อมเท่าไหร่ ในการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ภาพใหญ่ๆ ทำภาพเล็กให้สวยมองภาพเล็กให้ออก มองภาพภาพในอนาคตว่าถ้าฉันมีแฟนฉันอยากได้แบบนี้ มีคนไหนบ้างที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เนี่ยครับ มีสี่สาห้าคนมีมาให้เลือกเลย อืม แต่เลือกในความไม่พร้อมของคุณด้วยนะ Amplify your positive emotion อย่างที่โดบอกเนาะ เอ่อ ทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่เลย มันมีในเรื่องของความ มันมีในเรื่องของการปกปิดปิดบังเนาะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่โดอยากให้ทำคือ ขอให้คุณหนักแน่นในตัวเองนะ และศรัทธาในตัวเองให้มากๆ ว่าไม่เป็นไร ฉันกลับมาสดใส ฉันยังเหมือนเดิม ฉันยังแฮปปี้ ฉันยังมีความสุข ฉันยังใช้ชีวิตตามปกติได้ทุกอย่าง และฉันเชื่อว่าฉันจะเจอคนดีๆในไม่ช้านี้แหละ อืม แล้วมันจะทำให้มันเป็นเสน่ห์ในตัวคุณได้ด้วยนะครับ แล้วมันเหมือนกับว่ามันดึงเสน่ห์ออกจากตัวคุณน่ะ แล้วคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งคนที่คุณดิวอยู่ คนที่คุณชอบอยู่ หรือแม้กระทั่งแฟนคุณสามีภรรยาคุณเนี่ย ที่คุณมีคู่กรณีกันอยู่ ก็ต้องบอกว่า มัน มันจะกลับมา มันจะกลับมา แค่คุณใจเย็น แค่คุณมีความรู้สึกว่า โอเค พูดคุยกันได้ เปิดใจ รับฟังกันให้มาก พูดคุยกันให้เยอะ อืม พูดคุยแบบมีเหตุมีผลนะ ไม่ใช้อารมณ์ อืม ช่วยได้เยอะนะครับ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ใบต่อมา Be in service อืม อย่างที่เราบอกว่ามันมีในเรื่องของการเปย์เนาะ แต่คนที่เปย์อะ เปย์แล้วมันคุ้มหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะไปเปย์เขาด้วยนะ <laughs> คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ที่เรารู้จักส่วนใหญ่ค่อนข้างรวย อืม แต่โดก็ต้องบอกว่าบางทีอ่ะ การเปย์ไปแต่ละครั้งอ่ะ มัน มันคุ้มกันหรือเปล่า คุ้มกับสิ่งที่คุณเสียไปหรือเปล่า ม้าน้ำเนี่ยเขาได้ประโยชน์นะครับ แต่เขาไม่ได้ให้กลับมากับนางเงือกหรือปะการังตรงนี้เลย อืม อยู่กันแบบอิงอาศัยอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งได้ประโยชน์ อีกฝั่งหนึ่งก็เสียประโยชน์ คือผลิตออกมาให้ ไพ่ก็เลยบอกว่าบางทีการให้และการรับที่เท่ากัน มันก็เป็นสิ่งสำคัญในบางเรื่องเนาะ เช่น บางคนอ่ะ อยากให้คุณ support ความรู้สึกบ้าง นู่นนั่นนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนอ่ะมันไม่มีให้ มีแต่ของแต่ไม่สม่ำเสมอก็มี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดูความสม่ำเสมอ ดูความเสมอต้นเสมอปลายของแต่ละคนนะครับ ขอบคุณนะครับชาววันเสาร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปของ เอ่อ ทั้งดวงรายเดือนเดือนเมษาเนาะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไปเจอความรักที่ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ